รักแท้ส่อง 9 คู่รักดารา ชนะอาถรรพ์7 ปีครองรักนานจนได้แต่งงานกัน บางคู่กำลังจะจับมือเข้าประตูวิวาห์บางคู่มีครอบครัวที่อบอุ่นไปแล้ว จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ 1. หมากปริญและคิมเบอร์รี่ คู่รักคนบันเทิงที่ผ่านอาถรรพ์7 ปีมาอย่างสบายๆเพราะตั้งแต่เปิดตัวคบหากันก็ยาวนานถึง 9 ปี จนถึงทุกวันนี้แต่งงานกลายเป็นสามีภรรยา ครองคู่กันอย่างแฮปปี้แถมยังเตรียมมี baby กันแล้วด้วย 2. ฟุกจิระและแอปเปิลสีเสงียน อีกหนึ่งคู่รักที่คบหากันมาอย่างยาวนานมากกว่า 9 ปี ก่อนจะขอแต่งงานจนตอนนี้ครองรักกันมา 16 ปีแล้ว ระหว่างทางมีลักๆเลิกๆบ้าง แต่ก็กลับมาคืนดีและผ่านกันมาได้ ล่าสุดมีลูกสาวถึง 2 คนมาเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้ว 3. บอยพีชเมเกอร์และเจี๊ยบพิจิตรา คู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชมมากที่สุดเพราะไม่ใช่แค่ผ่านอาถรรพ์7 ปีมาได้ แต่ทั้งคู่ยังจับมือกันอย่างเหนียวแน่นมาจนถึง 18 ปี เพื่อผ่านอุปสรรคมาด้วยกัน จนตอนนี้ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ 4. บีมกวีและออยอาทิพร คู่รักอีกหนึ่งคู่ที่ทุกคนยกให้เป็นที่สุดของรักแท้เพราะสมัยคบกันใหม่ๆ ก็ต้องหลบๆซ่อนๆบ่มรักกันเงียบๆมาอย่างยาวนานถึง 13 ปี ก่อนจะได้ตัดสินใจจูงมือเข้าประตูวิวาห์ปัจจุบันก็ครองรักกันมานานถึง 22 ปีแล้ว แถมยังมีลูกที่น่ารักมาเติมเต็มถึง 4 คนเลยทีเดียว 5. แดนวรเวชและแพตตี้อังสุมารินที่อาถรรพ์7 ปีก็ทำอะไรคู่นี้ไม่ได้ พอรักกันหวานฉ่ำกันมาอย่างยาวนาน จนเข้าปีที่ 13 หนุ่มแดนก็คุกเข่าขอสาวแพทแต่งงานอย่างเรียบง่าย แถมล่าสุดก็มี baby น้องฝาแฝดมาให้ได้ชื่นใจกันแล้วล่ะค่ะ 6. แพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมี คู่รักสุดเรียบง่ายก็ต้องคู่นี้เพราะตั้งแต่คบหากันก็ไร้ข่าวเลิกลา เป็นความรักที่มั่นคง ผ่านปีที่ 7 มาได้อย่างสบายเช่นเดียวกัน จนเข้าสู่ปีที่ 10 จึงได้จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์และเป็นสามีภรรยากันมาจนถึงทุกวันนี้ 7. ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์คู่รักคนบันเทิงที่ก็ผ่าน 7 ปีมาได้อย่างง่ายดายแม้สาวใหม่จะเคยเอ่ยปากว่าแอบกลัวบ้าง แต่หนุ่มเต๋อก็พิสูจน์ให้เห็นและผ่านกันมาได้ ล่าสุดฝ่ายชายก็ขอแต่งงานเตรียมเข้าประตูวิวาห์ภายในปีนี้กันแล้ว 8. ณเดชน์ คูกิมิยะและยายาอุรัสยา คู่รักคนดังอีกหนึ่งคู่ที่ใครๆก็อิจฉา เพราะยิ่งนานวันก็ยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคู่ครองรักกันมานานถึง 12 ปี ไม่มีข่าวรักร้าวให้ใจหาย จนที่สุดหนุ่มณเดชน์ก็คุกเข่าขอสาวยายาแต่งงานไป แถมยังมี plan แต่งในปีหน้านี้แล้วล่ะค่ะ 9. ลิลลี่ภัณฑิรา และชินชินวุฒิคู่รักมาราธอนอีกคู่ของวงการบันเทิงที่คบหากันมานานถึง 10 ปี ก่อนที่ฝ่ายชายจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานโดยระหว่างทางความรักของทั้งคู่ก็มั่นคงมากๆ ผ่านปีที่ 7 มาได้แบบหวานฉ่ำตอนนี้ก็เตรียมเป็นว่าที่บ่าวสาวในงานวิวาห์สุดชื่นมื่นกันไปอีกคู่